ที่ชอบอะไรที่ชัดเจนนะคะ ไม่คลุมเครือนะ ไม่มีการรอคอย ตัดสินใจจะทำอะไรทำเลยนะคะ เป็นชาวธาตุไฟธาตุลมนะ ใจร้อน แต่เขามองแล้วรู้สึกว่าคุณน่ะลังเล ไม่แน่ใจในตัวเขาก็เป็นไปได้ หรือเขารู้ว่าคุณเนี่ยอาจจะ แต่นี่คือสิ่งที่เขาไม่ชอบใช่ไหมในตัวคุณ เขาไม่ชอบในตัวคุณก็คือนี่แหละ เขาก็อาจจะกลัวว่าคุณอ่ะจะทำให้เขาเจ็บนะ สิ่งที่เขาไม่ชอบนะ แล้วก็การที่คุณอาจจะเคยทะเลาะกับเขาด้วยคำพูดอะไรบางอย่างนะทำให้เสียความรู้สึกกันไปนะ แล้วก็สองเหรียญเขาอาจจะมองว่าคุณน่ะถือคนสองคนไว้ หรือดิวกับคนสองคนไม่ได้ดิวกับเขาคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยนะสิ่งที่เขาไม่ชอบก็คือการไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าเลือกของคุณ แล้วก็ไม่ take action นะคะ หรือแล้วก็มีคำพูดนะเขาไม่ชอบที่คุณชอบชวนเขาทะเลาะคำพูดนะห้าดาบนะคะทำให้เกิดความรู้สึกที่แย่เป็นสามดาบอย่างเงี้ยได้นะทะเลาะกันห้าดาบมองแล้วมันเหมือนเป็นปัญหาในครอบครัวเลยเนาะกองนี้คุณจะมาถามถึงใครก็ได้นะคะ จะมาถามถึงแฟนถึงคนที่แอบชอบ หรือว่ามาถามถึงคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ หรือจะถามถึงคนในครอบครัวได้หมดนะโอเค ก็ประมาณนี้นะกองที่สองสิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวคุณคุณไม่กล้าตัดสินใจ แล้วเขาก็มองว่าคุณยึกยึกยักยักนะคะ แล้วก็คำพูดของคุณนะคะ ที่เขาไม่ชอบเนาะมันทำให้เขาคำพูดของคุณมันอาจจะรุนแรง มันอาจจะตรงเกินไปนะคะต้องไปเรียบเรียงคำพูดใหม่ <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะคราวนี้มาดูกันว่า กองที่สามเขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณกองที่สามตาจะหลับแล้วนะคะ ไม่ได้กินกาแฟตาจะหลับแล้วนะคะอยากนอนมากแต่เมื่อเช้านี้ขึ้นมานอนแล้วแต่ก็ยังไม่พอเสียงเบานะคะ เพราะว่าไมค์เนี่ยอยู่ไกลนะคะไมค์ติดกับมือถือเลย ใช้กล้องมือถือถ่ายนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณเจ็ดเหรียญ King of Wands ธาตุไฟมาทุกกองเลยไหมเนี่ย King of Wands The Hermit ราศีกัน ธาตุดิน ธาตุไฟนะคะ พฤษภกันย์มังกร เมษสิงห์ธนู สี่ดาบ เขาไม่ชอบที่คุณนิ่ง ก็นิ่งใส่เขานิ่งเกินไปนะ เขาไม่ชอบแปดถ้วย เขาไม่ชอบที่คุณหันหลังนะ แล้วก็นิ่งใส่เขา Page of Swords เขามองว่าคุณใจร้อนนะ สิ่งที่เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบที่คุณอาจจะหัวร้อนเดินออกจากเขาไปแปดถ้วยนะคะ Page of Swords นะธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ เขามองว่าคุณ นิ่งเกินไปนะคะ แล้วก็เนี่ยสี่ดาบ Hermit นี่คือนิ่งมากนะคะ ไพ่สองใบเนี้ยคือนะ มันเป็นไพ่นิ่งทั้งคู่นะ ถ้ามีHanged Man มาอีกนี่ก็คือใช่เลยนะคะเขาก็อาจจะมองว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเพื่อรอเขา หรือ ถ้าคุณไม่มีประเด็นกันนะสิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวคุณก็คือ คุณนิ่งเกินไป คุณไม่ได้ติดต่อสัมพันธ์อะไรกับเขานะ เหมือนกับคุณไปโฟกัสแต่เรื่องการลงทุนการทำงานมากเกินไป จนไม่มีเวลา